สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีตอนบ่ายๆเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน วันนี้ก็นำแนวทางข้อมูลแนวทางมาฝากเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน วันนี้แถวชะอำหัวหินนะคะ ฝนไม่ตกนะคะทุกท่านฝนไม่ตกนะคะทางนี้นะคะร้อนมากนะคะอยู่ติดทะเลก็ร้อนนะคะทุกท่าน ก็ วันนี้แอดก็ นำแนวทางดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็มี แนวทางของส.สนามบินน้ำมาฝากนะคะทุกท่านเลขบนนะคะทุกท่าน มาแล้วนะคะข้อมูลบนนะคะของส.สนามบินน้ำนะคะทุกท่าน ตามมาให้เรียบร้อยนะคะทุกท่าน1 มิถุนายน 2568 เลขบนนะคะอส.สนามบินน้ำนะคะ691นะคะ791นะคะแอดก็ตัดให้91 97นะคะทุกท่าน8ลงล่างนะคะทุกท่าน ข้อมูลมาแบบนี้นะคะแอดก็นำเสนอตามความเป็นจริงนะคะทุกท่านสำหรับของส.สนามบินน้ำนะคะ เพิ่งปล่อยออกมานะคะทุกท่าน ขอบคุณแนวทางด้วยนะคะที่ส่งข้อมูลมาให้แอดนะคะทุกท่าน9ขึ้นนะคะ9ขึ้นก็แสดงว่า9ขึ้นบนนะคะ691 791นะคะ8ลงนะคะ9ขึ้น8ลง ตามนี้นะคะทุกท่าน แอดตัดให้เรียบร้อยนะคะแอดตัด91 97นะคะตามนี้นะคะทุกท่านของส.สนามบินน้ำนะคะข้อมูลบนนะคะทุกท่าน9จะมาทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่านะคะทุกท่าน ตามต่อแอดหนุ่มสุพรรณนะคะทุกท่าน แอดหนุ่มสุพรรณก็เด่นมาแล้วเลขเด่นแอดหนุ่มสุพรรณนี้เข้าดีมากงวดที่แล้วก็เข้า9และ0นะคะสำหรับเลขเด่นนะคะทุกท่าน งวดนี้เด่นมาแล้วนะคะเด่นมา1มิถุนายน68แอดหนุ่มสุพรรณเด่น7และ8นะคะ77 78 79 74 88 89นะคะ874นะคะทุกท่าน ของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ ตามนี้นะคะทุกท่าน ตามมาให้เรียบร้อยนะคะทุกท่าน78 77 78 79 74 88 89 874นะคะทุกท่าน ของหนุ่มสุพรรณนะคะ ก็ มาดูข้อมูลแนวทางของอีกข้อมูลหนึ่งนะคะแอดลงให้แล้วนะคะคู่โต๊ดบนนะคะทุกท่าน คู่โต๊ดบนรูปแบบนี้นะคะงวดที่แล้วแอดก็ลงให้เข้า93นะคะเข้า309นะคะงวดนี้นะคะ35 36 37 55 56 57มี76และ77ด้วยนะคะทุกท่านเอามาฝากนะคะ ข้อมูลนะคะทุกท่าน มาดูนะคะข้อมูลของ แอดกลมนะคะเด่นมาแล้วนะคะทุกท่านเด่นใบเขียวนี้เด่นมาแล้วเรียบร้อยนะคะทุกท่าน1 มิถุนายน68นะคะวิ่งล่าง8นะคะ88 68 18 98 58นะคะทุกท่าน อีกช่องหนึ่งก็คือ1นะคะ1มาก็11 10 15นะคะ3 1 9 1นะคะทุกท่าน กองงวดที่แล้วข้าวอะไรของแอดกลมงวดที่แล้วข้าว87 78นะคะเด่น8เหมือนกันนะคะทุกท่านงวดที่แล้วนะคะทุกท่าน ตามให้เรียบร้อยนะคะ วิ่งล่างเด่น1และ8นะคะทุกท่านวิ่งล่างเด่น1และ8นะคะ ตามนี้นะคะทุกท่านนำข้อมูลแนวทางมาฝากนะคะ ก็ถ้า8มาก็ จะมา8อะไรนะคะทุกท่าน มาดูข้อมูลแนวทางนะคะของแอดทอนนะคะ แอดทอนนะคะตำราพารวยนะคะทุกท่านสรุปล่างนะคะเด่น9 90 92 94 96 98นะคะ14 16 18นะคะทุกท่าน1 มิถุนายน 2568 นี้นะคะ98 90นะคะ ติด8ก็มี18ด้วยนะคะทุกท่านก็เหมือนกันนะคะคล้ายๆกันนะคะตัวเลขนะคะทุกท่าน มาดูวิ่งบนนะคะชอบวิ่งบนนะคะทุกท่านเอกสารนิดนึงงวดนี้9นะคะทุกท่าน วิ่งบนตัวเดียวนะคะงวดนี้9นะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะเอกสารนะคะ ชอบวิ่งบนนะคะงวดนี้วิ่ง9นะคะทุกท่าน ก็มาต่อนะคะด้วยน้องเพชรก้านะคะทุกท่านเพชรก้าก็เด่นมาแล้วนะคะเด่น6 1 6และ1นะคะมี6 1 9 1 96นะคะ6 7 9 7 8 2 1 5นะคะทุกท่าน1 มิถุนายน 2568นะคะแนวทางของน้องเพชรก้านะคะก็เข้าดีนะคะทุกท่าน6 1 9 1 9 6 6 7 8 2 1 5นะคะทุกท่านตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกท่านที่เข้ามาแวะรับชมนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะทั้งคนใหม่และคนเก่านะคะทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ